เภสัชกรรม การใช้ตัวยาอันตราย ยาที่มีฤทธิ์แรง สลอดตุ่มใด ใจฝิ่นชา สีดำประหลอดหนูสี สบู่ค่าโพงโร ยาที่มีฤทธิ์แรง กลุ่มมีฤทธิ์ในทางถ่าย ทานมาก ถ่ายอย่างแรง หนึ่ง เมล็ดสลอด สอง ยางตาตุ่ม สาม ยางสลัดได สี่ ยางรักดำ ห้า เมล็ดสบู่แดง ทานมาก กดหัวใจ กดการหายใจ หก ยางหัวเข้าค่า ฆ่าพยาธิภายนอก แก้ฟกบวม แก้คุดทราช เจ็ด ยางเทพทาโร ยาที่มีฤทธิ์แรง กลุ่มที่มีฤทธิ์ทางประสาท ทานมาก หลอนประสาท หนึ่ง ยางฝิ่น แก้ปวดเมื่อย ทานมาก หมดสติ สอง กัญชา แก้ประสาทพิการ ทานมาก เสียจริต สาม เมล็ดลำโพง บำรุงประสาท ทานมาก เสียสติ ยาที่มีฤทธิ์แรง กลุ่มที่มีฤทธิ์ทางบำรุงประสาท แก้โรคผิวหนัง ทานมาก ชักกระตุก หนึ่ง ลูกแสลงใจ บำรุงประสาท ทานมาก ชักกระตุก สอง สารหนู แก้มะเร็ง คุดทราช ทานมาก ชักกระตุก การใช้ตัวยาอันตราย การสตุ การสตุ คือ การทำให้ตัวยามีฤทธิ์อ่อนลง หรือทำให้พิษน้อยลง หรือทำให้สะอาดขึ้น หนึ่ง การสตุเหล็ก เอาเหล็กมาครางด้วยตะไบ แล้วนำผงเหล็กใส่ฝาละมี หรือหม้อดิน บีบน้ำมะนาวให้ท่วมผงเหล็ก ตั้งไฟให้แห้ง ทำ เจ็ดถึงแปด ครั้ง จนผงเหล็กกรอบดี จึงนำไปปรุงยา สอง การสตุสารส้ม เอาสารส้มมาบดให้ละเอียด ใส่หม้อดิน ตั้งไฟจนสารส้มละลายฟูขาวดี จึงนำไปปรุงยา สาม การสตุรงทอง เอารงทองมาบดให้ละเอียด แล้วห่อด้วยใบบัว หรือใบข่าเจ็ดชั้น นำไปปิ้งไฟจนสุกกรอบดี จึงนำไปปรุงยา สี่ การสตุมหาหิง นำมหาหิงใส่ภาชนะไว้ ใช้ใบกะเพราแดง ใส่น้ำต้มจนเดือด เทน้ำกะเพราแดงต้ม ลงละลายมหาหิง นำมากรองให้สะอาด จึงนำไปปรุงยา ห้า การสตุดินสอพอง นำดินสอพองใส่หม้อดิน ปิดฝาตั้งไฟ จนดินสอพองสุกดี จึงนำไปปรุงยา หก การสตุน้ำประสานทอง เอาน้ำประสานทองใส่หม้อดิน ตั้งไฟจนละลายฟูขาว จึงนำไปปรุงยา เจ็ด การสตุยาดำ เอายาดำใส่ลงหม้อดิน เติมน้ำเล็กน้อย ตั้งไฟจนยาดำกรอบ จึงนำไปปรุงยา การใช้ตัวยาอันตราย การประสะ คือ การทำให้พิษของตัวยาอ่อนลง หรือหมายถึง ในยาขนาดนั้นมีตัวยาตัวหนึ่ง ขนาดเท่าตัวยาตัวอื่นๆ หนักรวมกัน การประสะยางตาตุ่ม ยางสลัดได ยางหัวเข้าค่า มีวิธีทำเหมือนกันทั้งสามอย่าง คือนำตัวยาใส่ลงถ้วย ใช้น้ำต้มเดือดๆ เทลงไปในถ้วย กวนจนเย็น รินน้ำทิ้ง ทำเจ็ดครั้ง จนตัวยาสุก จึงนำไปปรุงยา การใช้ตัวยาอันตราย การฆ่าฤทธิ์ตัวยา คือ การทำให้พิษของยาอ่อนลง หนึ่ง การฆ่าสารหนู เอาสารหนูมาบดให้ละเอียด ใส่ฝาละมี หรือหม้อดิน บีบน้ำมะนาว หรือน้ำมะกรูด ใส่ให้ท่วมตัวยา ตั้งไฟจนแห้ง ทำ เจ็ดถึงแปด ครั้ง จนสารหนูกรอบ จึงนำไปปรุงยา สอง การฆ่าปรอท นำเอาทองแดง ทองเหลือง หรือเงิน ให้ปรอทกินจนอิ่ม จึงนำไปปรุงยา สาม การฆ่าลูกสลอด มีสองวิธี วิธีที่หนึ่ง ลูกสลอด ห่อรวมกับข้าวเปลือก ใส่เกลือพอควร ใส่หม้อดิน ต้มจนข้าวเปลือกบานทั่วกัน จึงเอาลูกสลอดล้างให้สะอาด ตากแห้ง จึงนำไปปรุงยา วิธีที่สอง ลูกสลอดต้มกับใบมะขาม หนึ่งกำมือ ใบส้มป่อย หนึ่งกำมือ เมื่อสุกแล้วจึงเอาเนื้อในลูกสลอดไปปรุงยา สี่ การฆ่าชะมดเช็ด หั่นหัวหอมหรือผิวมะกรูด ให้เป็นฝอยละเอียด ผสมกับชะมดเช็ด ใส่ลงในใบพลู หรือช้อนเงิน นำไปลนไฟเทียน จนชะมดเช็ดละลาย จนหอมดีแล้ว จึงกรองเอาน้ำชะมดเช็ดไปปรุงยา